สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องตาหมานสเต็ปแตกทุกคนนะครับวิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับย้ำนะครับของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับทีเด็ดฟุตบอล7คู่ครับที่ตาหมานนำมาฝากทุกๆวันนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตสดๆใหม่ๆแน่นอนครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าตาหมานขี้โม้นะครับพูดถึงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าฟุตบอลสดนะครับแล้วก็ฟุตบอล VIP ครับยังตามเป้านะครับเรียกได้ว่าทำงานไม่ขาดตกบกพร่องครับฟุตบอลสดครับพากันแตก6ไม้ติดเหมือนเดิมนะครับส่วนฟุตบอล VIP ครับอาจจะมีเสียวช่วงท้ายเกมกันบ้างนะครับแต่สุดท้ายครับก็กินเต็มหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้ากลุ่มของตาหมานนะครับอยากมาบวกด้วยกันนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดมาให้เรียบร้อยเลยครับแอดเข้ามาครับทักเข้ามาครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับตาหมานรออยู่นะครับสำหรับวันนี้ครับวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 ครับเรียกได้ว่าฟุตบอลครับมีเตะค่อนข้างน้อยนะครับลีกใหญ่ๆนะครับมีน้อยมากเลยนะครับวันนี้ตาหมานก็จะเน้นไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านรับการเยือนอาร์เซนอลนะครับแล้วก็พาไปเที่ยวที่ลีกซาอุดิอาระเบียกันครับเป็นทีมระหว่างทีมนักเตะเคยเก่งนะครับอย่างพวกอัลนาเซอร์ที่มีโรนัลโดนำทัพมาครับแล้วก็มีอัลติฮัดครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ของลีกซาอุนะครับซึ่งนำทัพมาโดยคาริมเบนเซม่านะครับโดยโรนัลโดและเบนเซม่าครับเคยยิ่งใหญ่ที่เรอัลมาดริดนะครับเกมนี้ต้องมาเจอกันเองนะครับในลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับรับรองมันแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปฟังทัศนะและก็ข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเหมือนเคยนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองนะครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการครับฟุตบอลสดครับแล้วก็ฟุตบอลเดี่ยวนะครับมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับยังมีการแจกตัว VIP นะครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับมีแจกเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับแถมยังมีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าตัว VIP ที่ตาหมานให้ไปไม่สามารถทำเงินได้นะครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยครับในกลุ่มของตาหมานนะครับก็ยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลสวยๆครับเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มนะครับให้ไว้ไปใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับของแท้เนื้อแท้นะครับอยู่ที่ในกลุ่มนะครับฟุตบอลสดฟุตบอล VIP ครับถ้าใครอยากบวกครับตาหมานพาเฮลั่นกันล่ำกลุ่มทุกๆวันนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามาด้วยนะครับตาหมานรออยู่ครับมาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับลืมบอกไปนะครับการเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและอย่าลืมนะครับบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด7ทีเด็ดนะครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับเพื่อไว้ใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มที่เกมคู่แรกเลยแล้วกันนะครับ เกมคู่แรกครับไปที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับเป็นเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านรับการเยือนอาร์เซนอลครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 2ตรงครับซึ่งนัดที่แล้วครับเป็นปารีสครับบุกไปชนะอาร์เซนอลได้ถึงบ้านเลยครับ1-0 กุมความได้เปรียบมาได้ก่อนนะครับ มาดู head to head ที่เคยเจอกัน 5 เกมหลังสุดก่อนนะครับเป็นปารีสชนะได้1ครับอาร์เซนอลชนะได้2แล้วก็เสมอไป2เกมครับส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นอาร์เซนอลครับเปิดบ้านแพ้กับปารีสไป1-0นะครับทำให้ปารีสกุมความได้เปรียบไปก่อนครับในเกมนัดแรกครับ ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมง5เกมหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 1 ครับแล้วก็แพ้ 2 ครับฟอร์มก็ถือว่าขึ้นลงขึ้นลงครับยังเอาแน่นอนไม่ได้เท่าไหร่นะครับส่วนเกมล่าสุดครับก็ออกไปเยือนครับเล่นนอกบ้านครับไปเยือนสตาร์บูครับในลีกครับแพ้ไป2-1ครับแต่เกมนั้นครับ rotation นักเตะเพื่อมาเล่นในเกมสำคัญเกมนี้แน่นอนครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลทีมเยือนนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้2ครับเรียกได้ว่า 2 เกมล่าสุดนี้ก็สะดุดแพ้ทั้งคู่เลยนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านครับแพ้ให้กับบอร์นมัธไป 2-1 ครับในเกมลีกครับทำให้พลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของเจ้าบ้านครับมาในระบบ 4-3-3 ครับปารีสแซงต์แชร์แมงลูกทีมของหลุยส์เอริเก้ครับผู้รักษาประตูนี้ใช้เป็นโซฟานอฟนะครับแบ็คขวาจะเป็นเอมิลี่แบ็คซ้ายจะเป็นเลโอเฮอร์นันเดสนะครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเทปเป้ครับยืนคู่กับบาเลโดครับแดนกลาง3คนใช้เป็นมายูลูครับยืนคู่กับเจาเนเวสแล้วก็มีลีคังอินครับปีกขวาจะเป็นเอ็มบายครับปีกซ้ายจะเป็นบาคอล่าหน้าเป้านี้ใช้เป็นเกนซาโลลามอสครับกองหน้าตัวหลักของทีมลงลาตะข่ายนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 ครับลูกทีมของอาร์เตต้าผู้รักษาประตูใช้เป็นดาวิดรายาแบ็คขวาจะเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายจะเป็นสเกลลี่เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นกีวอร์นะครับยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบาครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยดีแคนไลท์ครับโทมัสปาเตแล้วก็มาตินโอเดกาดครับปีกซ้ายจะเป็นมาติเนลลี่ครับปีกขวาจะเป็นบากาโยซาก้าส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเลนโดทอสซาครับลงเป็น false nine แทนไปก่อนนะครับ ทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นปารีสเจ้าบ้านครับเป็นต่อที่ 0.25 ครับเกมนี้ครับตะหมานก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับปารีสเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วครับและเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านด้วยครับเสียงเชียร์ของแฟนบอลของพวกเขานั้นจะทำให้นักเตะนั้นวิ่งลืมตายแน่นอนครับเกมนี้ครับแนะนำเชียร์ทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับมีภาษีที่ชนะมากกว่าแน่นอนครับต่อไปเลยครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ส่วนคู่ถัดไปครับข้ามไปที่ลีกซาอุดิอาระเบียกันบ้างนะครับมีเกมระหว่างอัลนาเซอร์ครับที่นำทัพมาโดยโรนัลโดครับนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอัลอาติฮัดครับที่นำมาโดยคาริมเบเซม่าครับซึ่งตอนนี้อัลอาติฮัดครับนำเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่นะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:00 ตรงนะครับเกมคู่นี้น่าดูสุดๆเลยครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างอัลนาเซอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่3ครับแข่งไป29นัดมี60แต้มชนะ18เสมอ6แพ้5ครับส่วนทีมเยือนอย่างอัลอาติฮัดนะครับตอนนี้อยู่ที่1ครับนำเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่นะครับแข่งไป29นัดมีอยู่68แต้มชนะ21เสมอ5แพ้3เท่านั้นครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นทีมเยือนนะครับที่ดูดีกว่าครับเพราะนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับทางด้าน head to head ที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดครับเป็นอัลนาเซอร์ชนะ2ครับอัลติฮัดชนะได้3แล้วก็เสมอกันไป0นะครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในบ้านของอัลติฮัดนะครับในเลกแรกก็เป็นอัลติฮัดครับเปิดบ้านชนะไปได้ 2-1 ครับเก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนนะครับ ฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างอัลนาเซอร์ครับ5เกมหลังสุดชนะ3แพ้2ครับไม่มีเสมอเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ไป3-2ครับในแชมเปี้ยนลีกของเอเชียนะครับทำให้ตกรอบอย่างน่าเสียดายครับสำหรับอัลนาเซอร์ครับส่วนอัลอาติฮัดนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ3เลยครับเสมอ1แพ้1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงครับยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดนี้ฟอร์มดีครับเปิดบ้านชนะทีมเยือนไปได้3-2ครับเก็บ3แต้มเต็มและมีความมั่นใจแน่นอนครับสำหรับผู้มาเยือนนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์จะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ 4-4-2 ครับอัลนาเซอร์ผู้รักษาประตูใช้เป็นเบนโต้ครับแบ็คขวาจะเป็นอาราฮามนะครับแบ็คซ้ายจะเป็นบูวอสครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซิมิกายืนคู่กับลาจามี่นะครับแดนกลาง2คนใช้เป็นมาโซโบซาวิกนะครับยืนคู่กับอัลอาลีฮัสซานนะครับปีกขวาจะเป็นโอตาวิโอปีกซ้ายจะเป็นซาดิโอมาเน่ครับนี่ครับซูเปอร์สตาร์จากลิเวอร์พูลนะครับอดีตเคยดังเหมือนกันนะครับส่วนหน้าเป้าวันนี้2คนจะเป็นจอห์นดูรานครับวัยหนุ่มเพิ่งย้ายมาจากแอสตันวิลล่านะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคริสเตียโนโรนัลโดครับนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลครับลงล่าตาข่ายนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างอัลติฮัดครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นมาเชเน่นะครับแบ็คขวาจะเป็นสเควเลอร์ครับแบ็คซ้ายจะเป็นคาดิสครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเปเรล่าครับยืนคู่กับซาร์อัลมูซาครับแดนกลาง2คนจะเป็นฟาบินโยครับยืนคู่กับเอ็นโกโลกองเต้ครับปีกซ้ายจะเป็นเฮอร์นันเดสครับปีกขวาจะเป็นเดียบี้หน้าต่ำนี้จะเป็นฮัสเซมอายัวครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นคาริมเบนเซม่าครับกองหน้าประสบการณ์สูงครับจากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับลงล่าตาข่ายนะครับแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นอัลนาเซอร์ครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 ครับเกมนี้ครับตะหมานก็คิดว่าอัลนาเซอร์เขาจะเก็บชัยชนะไปได้แน่นอนครับเพราะว่าเล่นในบ้านครับพวกเขาแข็งแกร่งมากเลยนะครับส่วนอัลติฮัดครับเวลาออกมาเยือนครับทีมจะไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับผลงานจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับเกมนี้แนะนำให้เชียร์ไปทางเจ้าบ้านดีกว่าครับอย่างอัลนาเซอร์ที่นำมาโดยโรนัลโดครับเกมนี้รับประกันครับอัลนาเซอร์มีของดีมาฝากแน่นอนครับต่อไปเลยครับอัลนาเซอร์ครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับอัลนาเซอร์ครับ ส่วนคู่ถัดไปก็ยังอยู่ที่ลีกซาอุดีอาระเบียอยู่นะครับเป็นเกมระหว่างอัลราเอ็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอัลฮีลานครับทีมอันดับ2ของตารางณขณะนี้นะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 23:15 น.นะครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับอัลราเอ็ดตอนนี้อยู่อันดับที่18ครับจมบ๊วยอยู่ของตารางนะครับแข่งไป29นัดมีอยู่21แต้มเท่านั้นครับชนะ6เสมอ3แพ้ถึง20เกมเลยนะครับส่วนทางด้านอัลฮีลานตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงอยู่นะครับอยู่อันดับที่2แข่งไป29นัดมีอยู่62แต้มชนะ19เสมอ5แพ้5ครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นอัลฮีลานครับทีมเยือนที่ดูดีกว่านะครับ Head to Head ที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดครับอัลราเอ็ดครับไม่เคยชนะอัลฮีลานได้เลยครับเป็นอัลฮีลานชนะ4ครับแล้วก็เสมอ1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มข่มกันเห็นๆเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นอัลฮีลานครับเปิดบ้านชนะอัลราเอ็ดไปได้ 3-2 ครับในเกมเล็กแรกครับเก็บ3แต้มเต็มไปได้ก่อนครับ ส่วนทางด้านฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเจ้าบ้าน5เกมหลังสุดชนะ1เท่านั้นแพ้ถึง4เลยนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับฟอร์มกากสุดๆเกมล่าสุดครับก็ออกไปเล่นนอกบ้านครับแพ้ให้กับเจ้าบ้านไป4-3ครับพลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับส่วนทางอัลฮีลานนะครับ5เกมหลังสุดชนะ2ครับเสมอ2แพ้1ครับฟอร์มก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับแต่เกมล่าสุดนี้สะดุดแพ้ครับเปิดบ้านแพ้กับอัลอาลีเจดด้าไป3-1ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของฝั่งเอเชียนะครับทำให้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับอัลฮีลานนะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ 4-3-3 ครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับใช้เป็นอันเดรโมไลล่านะครับแบ็คขวาจะเป็นอัลจาเล่นะครับแบ็คซ้ายจะเป็นอัลยูซูฟครับเซนเตอร์แบ็คใช้เป็นกอนซาเลสครับยืนคู่กับคุสมี่ครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยนาลิฟฮาซาซี่ครับยืนคู่กับเลนอร์มานครับแล้วก็มีโมฮัมเหม็ดแอบเบดอีกหนึ่งคนนะครับปีกขวาวันนี้ใช้เป็นอาร์มี่เซยูสครับปีกซ้ายใช้เป็นยูริบูซอกครับหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นคาริมแอนซาบูกุยนะครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตะข่ายนะครับ ทางด้านทีมเยือนครับอย่างอัลฮิลาลนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นโบโน่ครับแบ็คขวาจะเป็นชาลานี่ครับแบ็คซ้ายจะเป็นโลดี้เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นบูลายี่ครับยืนคู่กับซาริโอคูลิบาลีนะครับแดนกลางครับใช้เป็นมิเลนโควิชครับยืนคู่กับลูเบนเนเวสครับส่วนปีกขวาจะเป็นเมาคอมครับปีกซ้ายจะเป็นดาวซาลี่ครับส่วนหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นมาโกสลีโอนาโดครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นอเล็กซานดามิโตวิชครับกองหน้าตัวยักษ์ของทีมลงล่าตะข่ายนะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นอัลฮิลานครับทีมเยือนบุกมาเป็นต่อที่ 2.0 ครับเกมนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับผลงานก็เห็นอยู่แล้วนะครับในตารางคะแนนครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนดีกว่าครับอัลฮิลานน่าจะมีภาษีที่ดูดีกว่าแน่นอนเพราะมีนักเตะชั้นนำอยู่ในทีมหลายๆคนเลยนะครับเกมนี้ครับแนะนำเชียร์ไปเลยครับอัลฮิลานครับต่อไปเลยครับ 2.0 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับอัลฮิลานนะครับ ส่วนคู่ถัดไปนะครับก็ยังอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นเกมคู่สุดท้ายของซาอุนะครับเป็นเกมระหว่างอัลอาลีเจดด้านะครับเปิดบ้านรับการเยือนอัลทาวอนครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 23:25 น.ครับ ส่วนตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านอย่างอัลอาลีนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่5ครับแข่งไป 29 นัดมีอยู่ 58 แต้มชนะ 18 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 7 นะครับส่วนอัลทาวอนทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 29 นัดมีอยู่ 41 แต้มชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ 10 ครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนก็เป็นอัลอาลีนั้นดูดีกว่านะครับ Head to head ที่เคยเจอกัน 5 เกมหลังสุดก็เป็นอาวารีชนะ 3 ครับเอาตาวอนชนะได้ 0 ครับแล้วก็เสมอไป 2 เกม ส่วนเกมล่าสุดในเลกแรกที่เคยเจอกันครับก็เป็นอาวารีบุกไปเยือนอัลทาวอนครับเก็บชัยชนะไปได้4-2 เกมนั้นอาวารีเก็บ 3 แต้มเต็มไปได้ก่อนครับ ทางด้านฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของ 2 ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดครับอาวารีชนะ 5 เลยครับไม่มีเสมอไม่มีแพ้ฟอร์มดีฟอร์มโหดสัสๆนะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปได้2-0ครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอัลทาวอน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 ครับแพ้ 2 เสมอ 1 ครับฟอร์มก็ขึ้นลงขึ้นลงเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเอาชนะอัลลาเอ็ดไปได้ไปที่4-3ครับเก็บ 3 แต้มเต็มไปได้เหมือนกันนะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเมนดี้ครับอดีตเด็กสิงห์บลูนะครับอย่างเชลซีนะครับแบ็คขวาจะเป็นอัลมาชาลีนะครับแบ็คซ้ายจะเป็นอัลโกกินะครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเดมิลอลนะครับยืนคู่กับอีบาเนสครับแดนกลาง2คนจะเป็นแฟรงค์เกสซี่ครับยืนคู่กับโจฮานี่ครับปีกขวาจะเป็นริยาดมาเลสครับนี่ครับเด็กเก่าแมนซิตี้นะครับปีกซ้ายจะเป็นเกเลโน่ครับหน้าต่ำนี้จะเป็นโรเบโตเฟอร์มาโน่ครับซูเปอร์สตาร์จากลิเวอร์พูลนะครับเคยอยู่หงส์แดงลิเวอร์พูลมาก่อนนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นอีวานโทนี่ครับอดีตเด็กเก่าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับมาในระบบ 4-5-1 ครับอย่างอัลทาวอนครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอัตเตียนนะครับแบ็คขวาจะเป็นมาซาลี่ครับแบ็คซ้ายจะเป็นอัลนาเซอร์ครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นอัลอาเมดนะครับยืนคู่กับแอนเดรียกัสโตนะครับวิงซ้ายใช้เป็นมาครูดบาโลนะครับวิงขวาจะเป็นเอลมาดูรี่นะครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยแฟร์ครับมันดิสครับแล้วก็มีซาบิลี่ครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโรเจอร์มาติเนสครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตะข่ายนะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นอาวารีเจดด้าครับเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ที่ 1.5 นะครับแม้ว่าอาวารีนะครับจะชนะมาตลอดนะครับแต่ว่าเกมเยือนของอัลทาวอนนั้นมีพิษสงค่อนข้างมากนะครับเกมนี้ครับดูแล้วต่อเยอะไปนะครับเกมนี้แนะนำให้เชียร์ไปทางอัลทาวอนดีกว่าครับเวลาเล่นเป็นผู้มาเยือนทีไรครับชอบทำผลงานได้ดีครับแนะนำเชียร์ไปเลยครับอัลทาวอนครับผู้มาเยือนครับลองไปเลยครับ 1.5 นะครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับอัลทาวอนครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามไปที่ลีกของยูเครนกันบ้างครับลีกสูงสุดนะครับเป็นเกมระหว่างคีฟบาร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนลิฟวี่เบเล่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ มาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างคีฟบาร์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่6นะครับแข่งไป 26 นัดมีอยู่ 40 แต้มครับชนะ 11 ครับเสมอ 7 แล้วก็แพ้ 8 ครับส่วนทีมเยือนครับอย่างลิเวเบเล่นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไป 26 นัดมีอยู่ 23 แต้มชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 15 ครับดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นคีฟบาร์ครับเจ้าบ้านที่ดูดีกว่านะครับ ส่วน Head to Head คู่นี้ไม่มีนะครับเพราะว่าคู่นี้เคยเจอกันครั้งแรกนะครับมาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ5เกมหลังสุดชนะ1ครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะครับ3นัดหลังนี่มีชนะกับเสมอเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดนี้ก็ออกไปเล่นนอกบ้านครับเสมอกับทีมเจ้าบ้านไป0-0ครับทำให้เกมนั้นก็แบ่งไปคนละ1แต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับ5เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ถึง4ครับแล้วก็เสมอ1ครับฟอร์มไม่เอาไหนเลยนะครับแพ้อย่างเดียวครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านครับแพ้กับทีมเยือนไป3-2ครับพลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ทางด้านตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของคีบาสครับมาในระบบ 4-4-1-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นควินชุกนะครับแบ็คขวาจะเป็นโปลูลิกนะครับแบ็คซ้ายจะเป็นดีเบโก้นะครับเซนเตอร์แบ็กจะเป็นโรมันชุกครับยืนคู่กับกอนนาเต้ครับแดนกลาง2คนจะเป็นโคเมโน่ครับยืนคู่กับทาโบลี่นะครับแบ็คขวาจะเป็นเคิร์ดครับแบ็คซ้ายจะเป็นเมนโดซ่าครับหน้าต่ำนี้จะเป็นมีเลเตนนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโซซ่าครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงล่าตะข่ายนะครับทางด้านทีมเยือนอย่างลิเว่เบเล่นะครับยืนมาด้วยระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นมาคาเนฟครับแบ็คขวาจะเป็นโซโกลอฟครับแบ็คซ้ายจะเป็นชิปเว่นะครับแดนกลาง2คนครับเซนเตอร์แบ็กจะเป็นบานาด้าครับยืนคู่กับโซเมนอฟครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยคูลูเฟฟกี้นะครับยืนคู่กับโซเลซ่าแล้วก็มีฝั่งขวาจะเป็นเดดูนะครับปีกขวาจะเป็นสเตอร์เลลนะครับปีกซ้ายจะเป็นโคกุสครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นโชคเชโก้ครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตาข่ายนะครับ แฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นคีบาสครับเจ้าบ้านเป็นต่อที่ 0.75 นะครับสำหรับคีบาสครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆเลยนะครับแข็งแกร่งสุดๆครับเกมนี้ต้องเป็นงานยากของทีมเยือนแน่นอนครับเกมนี้ตะหมันแนะนำให้เชียร์ไปทางคีบาสดีกว่าครับเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ 0.75 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับคีบาสครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปครับข้ามไปที่ประเทศเดนมาร์กนะครับไปชมเกมบอลถ้วยของทางเดนมาร์กนะครับเป็นเกมระหว่างซิลเคบอกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบอนบี้ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 23:30 น.นะครับ มาดู head to head ทั้ง2ทีมก่อนนะครับ5เกมหลังสุดครับเป็นซิลเคบอกครับไม่เคยชนะได้เลยครับชนะ0ครับบอนบี้ชนะ1ครับและ4เกมก็เสมอไปครับส่วนใหญ่คู่นี้เจอกันจะหนักไปทางเสมอนะครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเลกแรกในลีกก็เป็นบอนบี้ครับเปิดบ้านเสมอกับซิลเคบอกไป3-3ครับทำให้เกมนั้นก็แบ่งไปคนละ1แต้มเท่านั้นนะครับ ทางด้านฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับซิลเคบอกครับ5เกมหลังสุดชนะ2ครับเสมอ2แพ้1ครับฟอร์มก็ถือว่าไม่ดีเลยครับช่วงหลังนะครับมีแพ้ก็เสมอเท่านั้นนะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกับเวอร์เจลไป1-1ครับเกมนั้นก็แบ่งไปคนละ1แต้มเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านบอนบี้ครับ5เกมหลังสุดครับชนะ1ครับเสมอ3แพ้1ครับฟอร์มถือว่าพอๆกันนะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้กับโคเปนเฮเกนไป0-3ครับทำให้พลาดแต้มไม่น่าเสียดายครับสำหรับบอนบี้ครับ มาดูตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเลอเซนนะครับแบ็คขวาจะเป็นเนลเซนแบ็คซ้ายจะเป็นเกมเมบี้ครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นกันชาร์ดครับยืนคู่กับออลสตอมครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยเคลโก้ครับยืนคู่กับมัสเตสันแล้วก็มีโบซันอีกหนึ่งคนนะครับแนวรุกครับฝั่งซ้ายจะเป็นแอนเดอร์สันฝั่งขวาจะเป็นแมคโควัตนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นอดัมเซนครับกองหน้าตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว3ประตูครับฤดูกาลนี้นะครับทางด้านทีมเยือนครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยเพนนะครับเซนเตอร์แบ็ก3คนจะเป็นลูมัสซันครับยืนคู่กับโลเลเซนแล้วก็มีเวนเตอร์เบิร์กอีกหนึ่งคนนะครับวิงซ้ายจะเป็นบีโฮปครับวิงขวาจะเป็นคาเบอร์นะครับทางด้านกองกลาง2คนจะเป็นชาลอวิกครับยืนคู่กับวาสหน้าเป้า3คนครับฝั่งซ้ายจะเป็นเซลการ์เด้นครับฝั่งขวาจะเป็นซูซูกิส่วนหน้าเป้าจะเป็นลาสโจวิกครับกองหน้าตัวเก่งลงลาตะข่ายครับเกมคู่นี้ครับแฮนดิแคปเปิดมาครับเป็นทีมเยือนอย่างบอนบี้ครับบุกมาเป็นต่อที่ 0.25 ครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าบอนบี้ครับเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ดีนะครับเล่นนอกบ้านทีไรครับชอบทำผลงานได้ดีครับซึ่งต่างจากเจ้าบ้านเลยนะครับเล่นในบ้านทีไรห่วยแตกทุกทีครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปทางทีมเยือนดีกว่าครับอย่างบอนบี้ครับต่อไปเลยครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับบอนบี้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับที่เราจะหยิบยกมากันนะครับข้ามไปที่ดินแดนซามูไรนะครับเจลีกของญี่ปุ่นนะครับเป็นเกมระหว่างมาชิด้าเซลเวียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเกียวโตแซงก้าครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับมาดูตารางคะแนนก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างมาชิด้าเซเวียครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 ครับแข่งไป 14 นัดครับมีอยู่ 20 แต้มชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 2 นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเกียวโตซังก้าครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 ของตารางนะครับแข่งไป 15 นัดมีอยู่ 24 แต้มชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 ครับเรียกได้ว่าดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นทีมเยือนนะครับที่ดูดีกว่านะครับ Head to head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดครับเป็นมาซาเวียนะครับเอาชนะไปได้ 3 ครับซังก้าชนะได้ 2 แล้วก็เสมอไป 0 เกมครับส่วนเกมล่าสุดครับก็เล่นในบ้านของมาซิด้าเซลเวียนะครับเปิดบ้านชนะเกียวโตซังก้าไปได้ก่อน 1-0 ครับเก็บ 3 แต้มเต็มมาได้ก่อนครับในเกมลีกเล็กแรกนะครับ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ5เกมหลังสุดชนะ1ครับแพ้ถึง4ครับฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดครับก็ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับไปแพ้เจ้าบ้านไป1-0ครับเกมนั้นก็พลาดแต้มไม่น่าเสียดายครับสำหรับเซลเวียนะครับส่วนทางก้าครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2ครับแพ้3ครับฟอร์มก็ถือว่าโอเคดีกว่าทีมเจ้าบ้านนะครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านครับแพ้กับเซโรโซโอซาก้าไป3-2ครับทำให้พลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายนะครับมาดูตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของเจ้าบ้านอย่างเซลเวียนะครับมาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นโคเซ่ทานีครับเซนเตอร์แบ็ก3คนใช้เป็นเดเซวิกครับยืนคู่กับโอเล่กามาล่านะครับแล้วก็มีเจนโชลีอีก1คนนะครับวิงขวาครับใช้เป็นโมชิชูรินะครับวิงซ้ายใช้เป็นนากายาม่านะครับแดนกลางใช้เป็นยูกิครับยืนคู่กับชิโมดะนะครับหน้าเป้า3คนครับฝั่งขวาจะเป็นเซนโตะครับฝั่งซ้ายจะเป็นยูกิโซมะครับหน้าเป้าจริงๆครับใช้เป็นเคนจิคาวายามะนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมลงลาตะข่ายนะครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูใช้เป็นกงซองยุนนะครับแบ็คขวาจะเป็นฟากูด้าครับแบ็คซ้ายจะเป็นซูเกียนะครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซูซูกิครับยืนคู่กับมิยาโมโตะนะครับแดนกลาง2คนใช้เป็นโซตะคาวาซากิครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นทากิคาริกิโร่ครับกลางด้านขวาครับจะเป็นเจาเปโดครับส่วนทางด้านหน้าครับฝั่งซ้ายครับจะเป็นมัตสุดะครับฝั่งขวาจะเป็นโอกายาวะครับหน้าเป้าจะเป็นทาชิฮาร่าครับกองหน้าตัวเก่งลงล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางด้านแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านอย่างเซลเวียครับเป็นต่อที่ 0.5 นะครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าแม้ว่าเซลเวียนะครับจะอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่านะครับแต่เกมนี้ครับได้เล่นในบ้านครับเสียงเชียร์ของแฟนบอลพวกเขานะครับจะทำให้นักเตะของพวกเขานั้นวิ่งไม่ลืมหูลืมตาแน่นอนครับเกมนี้ครับตาหมานแนะนำเชียร์ทางเจ้าบ้านดีกว่าครับเซลเวียครับต่อไปเลยครับ 0.5 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเซลเวียนะครับ ก็เรียบร้อยครับ7คู่ครับทีเด็ดที่นำมาวิเคราะห์ให้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเกมคู่แรกครับเป็นที่เกมของปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปิดบ้านรับการเยือนอาร์เซนอลครับในเวลาตี 2ตรงนะครับเกมคู่นี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ4ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับให้เชียร์ไปทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าปารีสจะชนะไปได้3-1ครับเกมคู่ที่2ครับไปที่ลีกซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นเกมระหว่างอัลนาเซอร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนอัลอาติฮัดครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 1ตรงครับให้เชียร์ไปทางอัลนาเซอร์เจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ 0.5 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าอัลนาเซอร์ชนะไปได้1-0ครับเกมคู่ที่3ครับเป็นอัลราเอดครับเปิดบ้านรับการเยือนอัลฮีลานเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 23:15 น.ให้เชียร์ไปทางอัลฮีลานทีมเยือนครับต่อไปเลยครับ 2.0 ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าอัลฮีลานชนะไปได้ 3-0 พอดีคำนะครับคู่ที่4ครับเป็นเกมระหว่างอัลอาลีเจดด้าครับเปิดบ้านรับการเยือนอัลทาวอนเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 23:25 น.ให้เชียร์ไปทางอัลทาวอนครับทีมเยือนครับรองไปเลยครับ 1.5 ไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าอัลทาวอนครับจะบุกมาเสมอได้2-2นะครับเกมคู่ที่5ครับเป็นเกมระหว่างคลิฟบาร์ครับเปิดบ้านรับกับเยือนลิฟวี่เบเล่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 17 นาฬิกาตรงครับเป็นลีกสูงสุดของทางยูเครนนะครับให้เชียร์ทางเจ้าบ้านอย่างคลิฟบาร์ครับต่อไปเลยครับ 0.75 ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าคลิฟบาร์ชนะไปได้ 2-0 พอดีคำครับเกมคู่ที่6ครับเป็นเกมระหว่างซิลเคบอกครับเปิดบ้านรับกับเยือนบอนบี้ครับเป็นบอลถ้วยของเดนมาร์กนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 23:30 น.ให้เชียร์ไปทางบอนบี้ครับทีมเยือนครับต่อไปครับ 0.25 ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าบอนบี้จะชนะได้2-1นะครับเกมสุดท้ายข้ามไปที่เจลีกของญี่ปุ่นนะครับเป็นเกมระหว่างมาชิดาเซลเวียนะครับเปิดบ้านรับกำเยือนเกียวโตแซงกาครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 17 นาฬิกาตรงครับให้เชียร์ไปทางทีมเยือนนะครับมาชิดาเซลเวียนะครับต่อไปเลยครับ 0.5 ไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับผลสกอร์ที่คาดครับเป็นเจ้าบ้านครับอย่างเซลเวียชนะไปได้1-0ครับก็เรียบร้อยครับ7ทีเด็ดครับที่หมานำมาเสิร์ฟให้นะครับในทุกๆวันนะครับรับประกันครับเป็นข้อมูลอัปเดตสดๆใหม่ๆทุกวันครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับตาหมานรับประกันคุณภาพครับแก้วแน่นอนครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% นะครับให้ใช้สติก่อนสตาร์ทนะครับจะลงทุนอะไรก็ต้องมีแนวทางที่ดีนะครับแต่หากใครนะครับยังไม่มีแนวทางดีๆของตัวเองนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองนะครับในกลุ่มก็จะมีการแจกชุดฟุตบอลโครงการครับฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดครับมีเสิร์ฟทั้งวันแน่นอนครับและที่สำคัญนะครับในกลุ่มนะครับยังมีการแจกตัวฟุตบอล VIP ครับตัวนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับแถมยังมีการประกันบอลตายให้ด้วยครับถ้าตัว VIP ที่ตาหมานให้ไปนะครับไม่สามารถทำเงินได้ครับรุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยนะครับหน้าช่องนั้นไม่แค่น้ำจิ้มนะครับตาหมานบอกไว้ก่อนนะครับของแท้ต้องอยู่ที่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับฟุตบอลสดฟุตบอล VIP ครับตาหมานพากันแตกพากันเฮลั่นกลุ่มทุกๆวันนะครับบอกไว้ก่อนนะครับการเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่ใต้วิดีโอได้เลยครับตาหมานทิ้งลิงก์แล้วก็ทิ้งไลน์แอดไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับแอดเข้ามาครับแล้วก็ทักเข้ามาครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับแล้วก็มาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับ ในกลุ่มนะครับลืมบอกไปครับยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลที่สวยเกรดพรีเมียมนะครับคอยแจกให้สมาชิกภายในกลุ่มด้วยนะครับเอาไว้ให้ใส่เชียร์ทีมตัวเองรักได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับฝากบอกต่อเพื่อนๆให้ด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาด7ทีเด็ดครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับเพื่อไว้ไปใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับแนวทางที่ตาหมานนำมาฝากครับ7คู่ก็คงจะเต็มอิ่มกันแล้วนะครับงั้นไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ตาหมานขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ